ครับ
ฟ้องเหรอ
อะไรครับ
ชี้ให้ดู
ดูอะไรลูก
นี่
มา ยายขอ ไม่ให้เหรอ
ของเล่นมันมีเป็นทุ่งเป็นเป็นอะไรเพิ่งเอาไปซ่อนหมดเต็มไปหมดเลยอะ
โธ่ ไม่เอา มา มา ยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวาน
ปิ๊งปิ๊งหน่อยปิ๊งปิ๊งหน่อยปิ๊งปิ๊งเร็วปิ๊งปิ๊งเร็ว
ไอ้นั่นละยิกเลยไอ้นี่เป็นคลอตเป็นสวย
มายายขอ
ปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ไททันมา ยายขอ
ไปเลยไป
ไปหลายที่ยังไม่รู้จะไปไหน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะไปตรงนู้นเดี๋ยวจะไปตรงนี้
เอามาให้ยาย ยายขอ
หลวงพี่บางวรก็จ้างจะไปหลวงพระบาง
ขอบคุณครับ พอแล้ว เอามา เอามา เอามา
ไปเข้าเข้าลาวอ่ะ
เอามา
อืมเอารถเข้าไปตามเข้าไปั
ขอบคุณคร บ อุ้ย
อันนี้ก็นะเขาสั่งเป็นคาไป
<laughs> มายายขอ
ไปลูกไป
ยายขอ
ให้ยายไปให้ยายไป
ไอ้ไอ้ตีโทรบอกพ่อมันจะไปอุตรดิตถ์
เออให้ยายไปเก่งไป
ตัน เอา
ไป
ไทตัน
เออ
เมื่อวานไปทำใบขับขี่ยังไม่ได้เลย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เร็ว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 เอ๋ เอ๋เร็ว
เอ๊ะ
อ้าว
ถ้ารู้จักกับพวกคนตรงอ่ะให้มันร้อยสองร้อยมันก็ทำ
ให้มันร้อยสองร้อยอะไรเมื่อวานนี้จะไปทุ่งคอกยอมเสียแปดร้อยเก้าร้อยยังยอมเสียไปเลยทุ่งคอกอะ
จ้าก่อนจ้า ทุจ้า
ทำไมทำนู้นนะ
ทุจ้าเป็นเปล่า
ที่นู้นเขาว่าข้อสอบมันง่าย
ง่ายกว่า
มันมันเสร็จแล้วตอนนี้มันยังไม่ผ่านอันเดียวไอ้สร้อยเข้าถอยออกแค่นั้นแหละ
ขับขับไม่ผ่าน เขาสอบไม่ตกมันไม่มีปัญหาหรอก